เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับบางครั้งก็อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประสบภัยจากพายุหรือว่าทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะครับสำหรับการช่วยเหลือของทางราชการเนี่ยนะครับก็มีแนวทางในการช่วยเหลืออยู่หลายแนวทางนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า หน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถที่จะจัดหาอาหารให้กับผู้ประสบสาธารณภัยได้หรือไม่แล้วถ้าจัดได้เนี่ยจัดได้วันละกี่มื้อมื้อละเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับครับวันนี้นะครับกระทรวงการคลังเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว160 ลงวันที่ 5 ตุลาคม 2563 นะครับเป็นเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับโดยในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2563 นะครับซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปนะครับสำหรับในเรื่องของค่าอาหารจัดเลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในข้อ 5.1 เป็นเรื่องของการช่วยเหลือด้านการดำรงชีพให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นสิ่งของหรือจ่ายเป็นเงินโดยคำนึงถึงสภาพและเหตุการณ์ตามความเหมาะสมนะครับในข้อ 5.1.1 เนี่ยเขาให้จัดค่าอาหารจัดเลี้ยงวันละไม่เกิน3มื้อมื้อละไม่เกิน50 บาทต่อคนนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะครับโดยหน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถที่จะจัดอาหารโดยจัดอาหารให้วันละไม่เกิน3มื้อนะครับและมื้อละไม่เกิน50 บาทต่อคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ